เบียร์ไม่หัวเหี่ยวนิดหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง OA NAJA อีกครั้งนะคะ <laughs> อันนี้รอบดึกค่ะ มากินตำบักยม ตำบักยมนะจ๊ะ
กำลังไปหาหมูอีกเดี๋ยวมันหน่อย
ตอนนี้กำลังรอ รอคนไปเก็บบักยม โอ้มาหน่อยมาหน่อยก็ปอก มาน้อยมาน้อย
ตัวหน่อยแต่กลาง
อ้าวอะไรคะโอ๊ย <laughs> ยังเหรอเฮ้ย
เขากำลังหยอกกันอยู่นะ ตัวหน่อยทำกลางอันเลือไก่
ตาเอ๋
ยังไม่คลอดนะคะ คนนี้นี่
เออคนแนม
อามเลย
เฮ้ย
อามเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอียงวะ
อุ้ยยังไง อุ้ยยังวะ อุ้ยยังวะ อุ้ยยังวะหัวงามงามมุนมุนเลย
อืม สลัดได้มั้นี่
โอ้ย ร้องห้ามตกเตียงนะร้องแน่แน่
เฮ้ย ตาเอ๋
ห้ามตกเตียงก็พอไม่งั้นร้องแน่แน่
<laughs>
เด็กไม่รู้ร้อง อยู่กับใครก็ได้
หนึ่งแห้งแล้วนะ
อ่าเขียนหับเลยไปเดี๋ยวมือ
อันนี้เราซ้อม ซ้อมเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ไอ้โอ้หมาน้อย โอ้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 อะไรวะ โอ้ถึงหมาโจมตี โอ้โอ้โอ้ รอ ตอนนี้เรารอค่ะ รอ รอมะยม <laughs> รอมะยมค่ะ เราจะกินตำมะยมกันนะจ๊ะ คืนนี้
มากับมาต้นดู
ขี่แตกกันไปข้างหนึ่งด้วยค่ะ เอ้ยกับปอปอค่ะ
ปอเฝ้าลูกค่ะ
โอ้ยปอปอ
ลูกไม่หอม
มีลูกด้วย มีเด็กเออ ล้นซ่า เอ้ย กินบักยมถ่าแล้ววันนี้
มันมันน้อยค่ะ
นั่งรอ แล้วเราก็รอ ถากินบักยมนะคะตำบักยมแล้วจะตำบักยมนะจ๊ะ
เจวีคือกันเด้อ แต่เด้อพอสูงหัวยังอยากกินเลยซื้อมากินบ่คือดอกเออไปซื้อกิน
อืม โอ้ถึงมันมาน่ะนะ สูงไปสื่อบักขามอยู่สุรินทร์น่ะนะฉันก็ว่าแต่มันเบาเลน <laughs>
ยายยาย
เออ
เป็นยังยาย แล้วทำแบบนี้เลย กินมันยมเด้อ
เออ <laughs>
ยายยาย บอกพ่อ แค่แบบไป ไปเลย
เออ
พ่อไปซื้อเลย ลงลง
อืม
ลงลง ลงบ้านเขาแบบ
รอ รอฉันรอกินอยู่
รีบหน่อยเอ้ยรีบหน่อย
บอกว่าอยู่หน้าบ้าน
รีบหน่อยเอ้ยรีบหน่อย
อันนี้แม่สีเรือนนะคะเสน่ห์ปลายจวักค่ะ เบิงเบิงหมา อีพวกหมาลายล้อมคก หมาอ้อมคกเว้ย นั่นสิไปเลยตั้มหมาลงไปนะพอ
โอ้เสือ
สาแท่งสาแท่งมา ยุ้มหมาไว้พอ
ใส่ก้นหมาด้วยค่ะแซ่บ
โอ้ย บ่ทนแต่ดามันเรื่องนี้
อาทิตย์หนึ่งเอาสอนไปสามเถื่อ
โอเค ไอ้ใจมันจอบหมา
หายสามผัด
จอบ
แต่ยังมาหายทุกมือตามหาหาย
มันจอบ จอบหมาตามบังยม
แล้วมันก็จ้องหูหอยเสือกมันหญิง
อันนี้คือแสบนัวเลยมาเนี่ยแสบนัวเลยใช่ไหม สูตรเด็ดเลยจ้า
สูตรเด็ดจ้าสูตรเด็ด เกือบตก แน่
มาแววมาวิ
แน่
ว
ตีน้ำปอจะตีน้ำปอจะตีนี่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 
ตามบักยมยั่วๆ ชิม
นี้
เดี๋ยว
นี่เป็นอันนี้นี่เป็นอันนี้
หืม
เที่ยว
มันก็ผสมได้แซ่บ
อืมรู้เสร็จแล้ว
แซ่บแห้ง
เอาแค่มา
เฮ้ยยั่วมากเลย
เจ๊ต่ายบอกว่ามีอะไรที่เอไม่อร่อยวางแล้วเดี๋ยวมึง
แซ่บแห้ง
เป็นตุ่มๆ
ตำบักยมยั่วๆแซ่บแห้ง
ตีแม่ว่าไปกินเขาแล้วก็เสียเขาให้หมาหมามันแล่นตามอยู่นี่
ทำไม่ตลก
หืม
เดี๋ยวอีอันนั้นมันกินแล้ว
เม็ดกับบ่ไข่ยำจนแขวสะเทือน แซ่บแห้ง เฮ้ยยำมันถือทางหนานะ
มีเมียงเห็นมันบ่แสบแห้ง
ห้ามซูนนะห้ามซูน
นี่เธอมองทำไม
แซ่บแห้งเออ
ปวดแขนแล้วกู
แม่ม่านคือบสวบ
เออแม่บ่แม่ม่านเฝ้าลูกกอกอยู่
เด็กพาน้องเขาห้องไปดูไป
ถ้าเป็นปล่อยปุ๊บลูกกอกกับต้นเต้นใส่บักพริกบับบ่มึงแน่มึงแน่มึงแน่
เออไปนั่งเล่นในบ้านนะ
เฮ้ยไม่ลูกไม่ no
มันก็ตีนี่มันก็ตีเปีย
มันสิแสบดากลูกมันสิแสบดาก
เจ็บตัวได้หนูมันจะไข่หนาเลย พวกพวกพาร้านไปบ่หัน
นั่นเฮ็ดอีหยังตัวถีบเนาะ
แล้วสั่น แล้วสั่นต้องใช้มีเหตุบ่หัน
อืม
เบิ่งหมดมันอยู่ในนี่นี่
แต่ไปยังตัวดังเขาก่อน
ฉันก็เลี้ยวไปเข้าเดี๋ยวมันลงไปเลยเลยย่อยลงไปไหม
ลูกเฮานั่นน่ะ หนูจะได้มาตีลังกาหัวลูก
เออ
แค่สิคอพับแค่สิคอหักตายก่อน
สักปัดเอาเห็นไหม
เอากับมันเดลงอย่างนี้เธอกับหอยจังเด้งสิเนาะจับหา
อืม
บ่แม่น
มันลงไปแล้ว
บ่แม่นทองแม่ม่านสะเทือนนะตี
บ่บ่หอยหรอ
อุ้ยมดเป็นยังหมดหลายแต่มันบานมันน้ำ
อืม แต่ยังว่ามันออกมาจากในนี่นี่
น้ำโป่ง
อืมมันกินโฟมบ่
นี่กับบทเทศตัวนี้ใส่หนีตัวนี้ใส่หนีมาใหม่เนาะ
เป็นแก้ววะ อืมแน่นอนเดี๋ยว
เอาน้องไปเล่นตะปูไป
อาเป้พาน้องเข้าบ้านเถอะลูกไป
อืม
อืมลูกเขา
อันนี้ตุมากนะเนี่ยสามเท่าแล้วเนี่ย
มันบ่เข้ม
อยู่ได้อยู่พอดีแล้วแสบแห้ง
แสบมันกับแสบมเห่า
หิวหรือเปล่า
อืมโอเค
มันมีหิวแสบเพื่อนมันตีป้าปอด้วยหรือวะ สองคนนี้นี่
อืมเล่นเต็มที่เลยลูก อย่าอาบน้ำไหมก่อนนอน
ขั้วขาให้ร่างกับพ่อ
อืม
อืมจับแต่กามเสียวไว้พ่อ
บ่มีใครเม็ดกินเม็ดอย่างเดียว
เฮ้ยเบิดเด้อ
อิ่มละ
ทำเองทำเอง
อ๋อนี่อิ่มประตู
เขาจะกินอิ่มแล้ววะค่ะ
ข้างหลังเนี่ย
โอ้
อ่ะเรื่องไหน
ไปกินอ่ะไปอิ่มง่ายเนาะ
ฮะ
เนี่ยมัน
อืมเดี๋ยวจะบอกกิน
ไป
เอาว่ะ
เนี่ยคนหัวหัวนะครับที่บอกให้ ปาก นั่นคือน้อง
เออน่ะอืม
บางครั้งถือค่าได้
ตำหมกยมยั่วๆจ้า
มันเปียกวันนี้น่าคุยบนหาเสร็จเลยไม่จะได้ไปล้างนะ
นี่เหรอคือค่าได้ยี่สิบคน ยังมีหมดโรงแรมนั่นหมดเสียงสี่ยังไม่รอดเลย
อืมท้องว่าสิละ หาอีแม่
ฮะ
หมดโรงแรมอย่ารอด
เพื่อนแต่ห้องมึงจะอีกวัน
เหรอ
จะทานกินอะไรกับหมู
ก็ถือห้าคน
หรือสดน้
หาคนกลางไม่ได้ นี่ยังคนหัวเลย
อันนี้เขาไปกินมอง
เหลือไหนกิน
เหมือนกินง่าย
ำรสชาติได้กันแล้วเนาะ
โอ้
เออ
รู้ โอ้ยังรู้เอามา
มันก็บ่จืดตัวนี้มันก็บ่จืด แต่ว่ามันบอกว่าท่านแบบว่าท่านเด็ดถึงบักบักโยมนะเออ
มันมาหันหนัว อู้แต่มีประกอบเนาะ แต่ไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
มันกินขนมมันกินง่ายจ้ะ
ดูเจ๊ก่อนนะคะ
อืม
เจ๊ก็เจ๊
อาหนามันกินนะสิ
ครับ
ตู้ให้เกี่ยวรุ่นเนาะ
ห่วงนาง
มีสีดมีสีด
โว้ยมันสิอิ่มหย่อนน้ำเพื่อมันสิขีดเตียงหย่อนน้ำให้นี่อื้อ ป่งก่อน
อืม
คือกินจะแสบไปนอนหนามไม่ก็ได้
ยำเม็ด
ไปยังไป
แต่ว่าสิค่ายกับกะไรอยู่นะคือแม่มเลย
เสียดายนะเอาไว้ให้มันเกินแน่
ไงแบบป้อ
ขออนุญาตนะฉันใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ
วันนั้นฉันจะไปหาหมอผมนะ วัดน้ำตาล
ไม่เอา
บอลตรวจแล้ว
โต
เอาเขาไปตลอดนั่นก็ต้องตลอดไม่ใช่เหรอ
โปอ่ะ
นู่นก่อนคลอดอีกนู่นน้ำหนักเกินพวกนั้นหน่อยมีความเสี่ยง
โป จะเล่นกับโป
เอาเหรอ
โปนี่โปนี่โปหัว
เห็นพี่แน่นะเราเรากับตรวจเขากับวัดน้ำตาลเราคือกัน
โปโปยิงทะลุ
อันนี้เขาตรวจตอนฝากครรภ์แล้ว
ว่าโป
เออ
มันรอดแล้วแต่ทีเนี้ยเขาก็จะมาวัดความเสี่ยงอีกทีก็คือ
โปยิงทะลุ แล้วเขาบอกว่าโปยิงทะลุ
ช่วงที่ว่าก่อนคลอดหรือว่าน้ำหนักเรามันเกิน
อ้าวไปหลบอยู่ตรงเสาเนี่ย
เขา
อืม
ให้น้ำป้ายห้าบางอย่างนะแม่
ก็จะตรวจอีกรอบนึง
อะ
โอ้
โลกอะเอา
<laughs> ปุ้งไปยำยำเลย
อันนี้แซ่บค่ะอันนี้เอแซ่บผู้เดียว อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่า
ว่ามีเลิกมีเลิก
บอดอกถ้ากินหลายอย่างมันขีดแจงมันก็อยากให้มันหวานนิดจังหน่อย
อืม
วงเล็บว่า
น้ำ
เธอมาชิมของฉันเธอสิแซ่บได้หญิง
น้ำหาย
คนหลายๆก่อนให้เขาอยากได้เบิด ตอนนี้เอเอ็มหยำดี
หน้าเปียก
เฮ้ย
มือต้นเขียว
อืม คือคือคือ
ถ้าก็เพิ่งเห็นว่าบักยอมยายเขียวมี เด็กหน่อยมันเก็บไปหมด
อืม
แต่หน่วยใหญ่ดิถ้าเป็นหลักเก็บแต่ในอันหนาปตท <laughs> หนาเซเว่นนะแม่
อืม
บอกฮาตู้มานะ ไปกองเขาจนมุนหมด พนักงานเขาบอกอ่านเก็บ
เล็กเลย
ของการเก็บแป้น อืม
แม่ม่านจมอยากกินอยู่บักยอม
คนข้างในไม่กล้าคนข้างนอก จัดเต็ม
แล้วพ่อมันว่าจะมาบีบหิงบีบหิงหืมหืม หืม
ว่าแซ่บแห้ง ยั่วๆจ้าอืม
ฮ่า
สมผสมเมืองทีละ
อันนี้พีช
ผสม
เพชรนะ
อืม อร่อย
มันเสียงโรตามาถึง
แซ่บแห้ง
ตาเป็นไข่เลย
ความแรงให้ใจ ทางการไม่พิมพ์มาแต่แบบทำหงหน่อย มาแต่หน้าหวยบ่ เรื่องของเรื่องน้ำพริก สมนั้นพ่อรับได้
เพชรนะนี่
อืม
ห้ามกินยังบ่เผ็ดแม่ม่านกินยังเผ็ด ก็ห้ามกินน้อยหนึ่ง
อันนี้คือตัวมาเสียใบกว่าอีเลยเด่น
ฮะ
เออลูกฮะ เลือดป้าที่สมบักยม ส้มมายมส้มมายม ฮ่า
อืม พูดต่อ
นู่นตาอยู่โน่นนู่น นู่นมันท้องหายอยู่นี่
ตาอี
คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือออกลูก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
ตาย
เดี๋ยวหอมยังไรแฮะ
ห่อขนม
น้องเท่าดิ
ห่อขนมจะได้ห่อขนมอันตราย
ห่อขนมมันอ่ะ อ่ะโดดทำไมโดดทำไม
ไปอาบน้ำตีไปหากินข้าว
มาเร็ว มาเร็ว
ที่ลังกาลงมาหนึ่งขั่วขาหันมาจังแดง
มาเร็ว ยางมาท่านเป็นยังจับนี่จับนั่นอีก
อืมจุ้ย
อืม
อ่า
ปวดได้เห็นหมองได้เห็นได้
อืมอะไรอืมอืม
เฮ้ยน้ำก๊อกมันยังปืนดินอยู่พูด
อืม
หรือว่าคนไหนกันมาแห้ง
จะปืนกลใช้ปืนกล
มักน้ำแต่บ่มักอาบน้ำมีบ่ มักเล่นน้ำแต่บ่มักอาบน้ำอาบน้ำพันใหญ่ขึ้นพันบ่ค่อยอาบน้ำบัดที่นี้เดี๋ยวนี้อาบน้ำอุ่นกูหมองกูหมอง
กลางใช้ปืนกล อู้มันใช้ปืนกลอ่ะ ไม่ได้ลองใช้ดู
มันใส่เครื่องทาน้ำอุ่นมันอาบน้ำอุ่นกูหมอง
อืม
ก็บ่ได้หนาวเลยค่ะอาบน้ำอุ่น
ใครของพี่
หืมติดเนาะ อืม คนติดติดอะไรอยู่
เฮียงอาบแห้งมัน มันก็แบกออกจากน้ำพอออกมามันสิเย็นๆไหมมันก็อยู่ในน้ำอุ่น
ดู มันกล
ทำไมไม่เอาปืนเก็บไว้
ใช้ของมาปรับ
เผ็ด <laughs> เริ่มเผ็ดเหรอ
มึงทำกันเนี่ย
อีดีว่าสดต่อเนื่องมันเป็นอีดี
อืม
นั่งก่อนที่จะสายไป
ไม่ได้ของเขายังโกนหนึ่งนั่น
แล้วห้ากระจบหนึ่ง
ของเขาเป็นโกนแล้ว
เผ็ดเลย
ของเขาคือเหลือแต่อันก่อนๆ
ซิดซาดมากตอนนี้
ไม่มีแผน
อืม
ทำยังไงทำยังไง
หมดแล้ว
อย่าเล่งร้าย เขาห้ามเล่งเขาบอก แค่เพียงทางนี้เลยไหม
ไม่หรอ
ตัดหญ้า
อาบยา
ตัดหญ้า
ตัวแตก ไม่
โอ้ยจะเป็นมันเนาะ
ไม่
มันจะได้บริเวณของเรา
ตัวแตก
ประมาณไม่ตุ้ย
ผู้ใดมาคือว่าใครมึงอ่ะ
อืม
มืองานอ่ะ
คือบอกเก่าเขา
ผู้บ่าวเขา เราเขาเสีย
เป็น และแล้ว หมด <laughs> ในสุดก็หมดค่ะ และแล้ว โอ้ <laughs> สอนเฮีย
อร่อยจริง
แซ่บแซ่บที่น้ำเทผา
แสบอีหลีแสบจนยศสุดท้ายค่ะ แสบนัว
ยกถวยตัว
ฝี <laughs> ฝีมือแม่ครัวไต่
โอ้ยไม่ควรตาย
<laughs> สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตรงๆ